นี่มันอะตัวดีเลย
ไอ้ตัวมันยิงมันมันยิงมันยิงโดนด้วยเหรอปากกานี่มันเคยยิงผมหลายนัดไม่โดนนะ
มันแรงมากนะเฮีย
หลังรถไฟนะ
ตามรถทัวร์เออช่างมันเถอะ
รีบตรงมา ปืนยิงปืนยิงปืนยิง
จ่อยกระจอย
เราเล่นมุมนี้เราเล่นมุมนี้เราเล่นมุมนี้เล่นมุมนี้เราเล่นโซนนี้นะ
รถไฟรางรถไฟ
โซนรางรถไฟนะมึงฟังนะลุงบอกโซนรางรถไฟนะ
ลงหนึ่งเพื่อนเราลงหนึ่ง
ผมล่วงนะห่างยาวห่างยาว มาอีกเฮ้ยห่างยาวไปขยับมา
ห่างเลยบอสมาที่นี่อยู่ไหน
ไป
โซนรถพี่หน่อยแท็ก
โอเคพี่
โอ้พี่ไปแชท
ไม่เป็นไรกลับมาได้
กลับมาได้
รอมัน
กลับมาได้กลับมาได้
รอมันเข้ามา
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
รอมันเข้ามายิงไปยิงไป
เฮ้ยมันเปิด อี เอ็ม พี
อี เอ็ม พี อี พี นะ
มาไม่ต้องออกไม่ต้องออกรอเล่นรอเล่นปืนไปเล่นด้านหลังปืนไปเล่นด้านหลัง
ผมรอเล่นอยู่เฮียผมรอเล่นอยู่
เดี๋ยวลำสองคันเลยลำโบสองคันอยู่หลัง
แป๊บนึง
สองคันนะอยู่บนเขากังหันนะ
หลังหลังหลังไฟฟ้าไม้สีขาวข้างหลังยิงหน่อย
ให้เปิดขยับเข้ามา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 
มาไล่ชนกับพี่หน่อยบนเขาไล่ชนกับพี่หน่อยน้องชาย
สีเนื้อนะ
อย่าให้มัน
สีกลมแล้วนะ
อย่ามันชิงอย่ามันชิง
ขยับเข้ามาขยับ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 มา
เฮ้ยมึงเงียบดิ
กูเฮ้ยกูกู
ไม่ตาย
มันมายิงก็จับมันก่อนดี
มึงไล่ชนมันนี่เนี่ย
ไม่งั้นมันก็ไปยิงเพื่อนดิ
มาแล้วสี่คัน
ลำโบเนี่ย
นะมันจะขึ้นข้างบนนะมันจะขึ้นข้างบนนะ
เขามันจะขึ้นบนเขามันจะขึ้นบนเขา
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันให้มันมาให้มันมาเราให้มันมา
ลงลง
ให้มันมา ลงมารีบลงมารีบลงมารีบลงมา
ลงมาตรงรถลงมาตรงรถเราลงมาตรงรถเราลงมาตรงรถเรา
นั่นดิมันมันมัน
หล่นตัวนึงเนี่ยหล่นตัวนึง
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ตัวหลุดเลยแกตัวหลุดเลยถ้ามันหล่นเก็บตัวหลุดเลย
ปล่อยมันปล่อยมันมาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ตรงนั้นโล่งไปตรงนั้นโล่งไป เฮ้ยรีบถอย
ลงลงมาดิลุงสั่งอ่ะ
ถอยมากินยาถอยมา
กินยา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กินยาถอยมา
มันโดนกู
กินยากินยา
กินยาถอยมา
มึงกินยาไปเลย
มันมาเล่นโล่งกับมันมาเล่นโล่งกับมัน
เอ้ยมา
มาไม้หมดเลยไม้หมดเลย
ถอยมาถอยมาลงเลยถอยมาลงเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ตกสองตัวแลโบแลโบตกสอง
ตัวหลุดตรงป้ายดิตัวหลุดตรงป้ายดิเออตัวแลมโบเลย
มามามา
เอาเอาได้แล้วออกนะ
ไม่ต้องไม่หมดไม่ต้องไม่หมดมาก่อนตรงกลางไว้ตรงป้ายตรงป้าย
เย็น
อยู่ตรงป้ายไว้
ลงมันยัง ก่อนจะลง
เอาตัวหลุดเลยเนี่ยเอาตัวหลุดเนี่ยเอาตัวหลุดเนี่ยตรงป้ายตัวเดียวเนี่ยเอาดิ
เอามาดิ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 
ได้ปิดให้ได้ปิดให้ได้ปิดให้ได้
ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ลงสุพรรณมึงวนหายไว้ก่อนนะ
ผมรถพังพี่
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
พี่ซ้ำหน่อยดิ
มันลงนะมันลงนะมันลงนะมันล้มนะ
ใครวิ่งไปตรงนั้นน่ะ มันต้องเพื่อนดิ
อยู่กับเพื่อนก่อนมาอยู่เพื่อนก่อนมาอยู่เพื่อนก่อน
เอาไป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 
มันมีข้างหลังด้วยนะตายตายมันตายมันตาย
ซ้ายมาดิ
หลังบ้านหลัง
บ้านดูศพหลังบ้านดูศพ
มาลอยเคลียร์ข้างหลัง
มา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 สวยมา
ลงมาดิลงมาดิ
ซ้าย
เฮ้ยการศพหน่อยการศพหน่อยดิ
คนเดียวแหละมาคนเดียวไอ้เหี้ยลวก
ยาเลือดด้วยเอาเอาเอา
พี่มันเอาพี่กิโลพี่
มามามา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหน้าโดนเพื่อน
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนดึง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยจริงครับ
ดึงเพื่อนจับมือมาหน่อยกลางไฟ
บ้านมันคุยศพนึงบ้านเพื่อนอยู่บ้านศพนึงบ้าน
โอ้ยควาย
มาดึงมาชุบเลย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 ยิงให้เก็บกินยากันนะ
ชุบไปชุบไปหน่อย
กลางหน่อยดึงศพกลางหน่อย
หลังบ้านดูอยู่
ยืนยืนคุมศพไว้แดกยากันด้วยยืนคุมศพไว้
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดขึ้นไปได้มาแล้วช่วยเลย มันไม่มีเลย
หลังบ้านเยอะ
เอาศพเพื่อน
มายกมันมาเอาบ้านมันมึงมึงดันเอามาบ้านมันหน่อยดิเพื่อนนอนอยู่เพื่อนนอนอยู่
มึงหลังบ้านไปไหนอะ
ผมมียากัน
มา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 กูยิงให้
ยากันไม่ตีแต่
ไอ้เพื่อนกูก็ชนกูไม่หยุดเลย
เลยชุบ
เพื่อนหน่อยทะลุเพื่อนหน่อยทะลุเพื่อน
กูเรียกกู
ผมเดี๋ยวผมวิ่งลงไปชุบไม่มียากันพี่ตี
เพื่อนเราโดนกักบ้าน
ไม่มียากันลงชุบหน่อยดิลงชุบหน่อยดิลงชุบหน่อยดิ
พี่
พี่ตีผมจะชุบ ยิงผมนะ
ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยพี่รอยิง
บ้านเราเว้ย
ช่วยเพื่อนที่บ้านมันหน่อย
หลังบ้าน
เมื่อกูยิงติดหลัง
รีรีได้หลังบ้านรีได้
จะปืนมันจะมันจะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เพื่อนเราเกิดเพื่อนเราเกิดไปนั่งโลกเพื่อนเราเกิดเกิดแล้วเข้าว
ยิงแล้วอีกยิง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 อีก
เฮ้ยไอ้เหี้ยยากันหมด
หลังบ้านรีได้
ยากัน
ดีได้อยู่หลังบ้านเพื่อนเราดีได้อยู่ผมรีอยู่
รอบยิงผมอีกรอบอีอีหัวเม็ดนึง
เฮ้ยหลังบ้านรีได้รีได้
โอ้ยควาย เอ้ามันอุ้มไม่ได้วะ
ไม่เหลือแล้ว
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
วิ่งฟรี
ชุบอีกชุบอีก
ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวฟรี
พี่พี่เปิดเอาหน่อยไอ้ไอ้รถไฟฟ้า
ไม่ย้อน
หน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อยเราคือเราคือเราเรา
เฮ้ยการศพมาศพมันออกหน่อย
เฮ้ยกลับหลังหลังหน่อย
กลางหน่อยมาเล่นตรงกลาง
เอาไปช่วยเพื่อนนะ
เนี่ยเล่นบ้านมันเนี่ยก่อนดิปิดบ้านมันก่อนดิปิดบ้านมันก่อนปิดบ้านมันก่อนใครอยู่บ้านเอาเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
อย่ามาศพไปไม่เห็นเป้าเอาศพเพื่อนไปเห็นเป้า
มาหน่อยดันมาหน่อยดันมาตรงป้ายหน่อยดันมาตรงป้ายหน่อย
พี่เป๊ะพี่เป๊ะพี่เป๊ะ
ตกเฟอร์ตกเฟอร์ตกย้อนย้อนเฟอร์ตก
ชุบเยอะ
ผมเอาศพมันออกนะ
กินยากันมากินยากัน
มาหน่อยดันมามาหน่อยกลางกลางกลาง
ไม่กลับบ้านกลับมาบ้านกลับมาบ้านมันชุบฟรีหมดเลย
บ้านบ้านบ้าน
มีแต่ตัวฟรี
ชุบฟรีชุบฟรี
แล้ว
ดันไป
วิ่งอย่างโง่เลยเฮียปล่อยหลังทุกตัว
เพื่อนบ้านมันเพื่อนบ้านมัน
หลังบ้านมันดึงศพไปบ้านมันดึงศพมา
ดึงศพมาบ้านมัน
มึงทะลุมาบ้านมันคนนึง
มาบ้านมันนี้มันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไปชุบไปแต่ชุบ
สามคนบ้านมัน
ดึงส่งมาดึงส่งมาดึงส่งมาด้วยดึงส่งมาด้วย
ผมเอาผมเอาศพมันมาทิ้งโคตรไกลอ่ะ
ป้ายอ่ะ
สองคนบ้านมันสองคนมาหน่อยดิสองคนมาเล่นบ้านมันหน่อยสองคนมันมีสองคนกดอยู่
หน่อยดึงศพหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยดึงศพ
ดึงศพมันด้วยดึงศพมันด้วยดึงศพมันด้วย
ตอนเราต้องเล่นกันเองแล้วพี่เอาเฟอร์เอาเฟอร์
ไม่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 ย้อนเล่นก่อนพี่ชุบ
เฮ้ยผมเอามาอย่างไกลอ่ะ
ศพเพื่อนอย่าปล่อย
ปล่อยศพนอนศพมันตายเยอะดึงศพนอน
ศพมาด้วยดึง
เอาศพมันออกมาเลยเอาศพมันออก
เฉย
มียากันปะเนี่ยกูขอยากันมึงได้ปะ
ยิงไม้มันหน่อยยิงไม้มันหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยหลังบ้านมันมีตัวนึงหลังบ้านมันมีตัวนึง
เออเออ
เฮ้ยเอาได้ได้ได้ศพมันมาเอาออกดินะ
หลังไม้มาตีดิกูกดให้อยู่มาดิ
มึงฟังกูเพื่อนนอนหลังบ้านสี่คนห้าคน
ช่วยหน่อยชุบ
เอาหน่อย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 
หลังบ้านเราใช่ป่ะหลังบ้านเราเดี๋ยวกำลังดิ่งไป
เนี่ยหลังบ้านเรา
บ้านหน่อยทะลุมาทะลุมาบ้านมันหน่อยเร็วเร็ว
บ้านมันเนี่ยบ้านมันเนี่ย
พี่ตี
คุกเนี่ย
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
เฮ้ยมึงทำศพหน่อยเพื่อนกักศพหน่อยช่วยกันกักหน่อย
หลังบ้านผมหลังบ้านอยู่หลังบ้าน
แล้วมันจะหมดแล้ว
มาช่วยชุบหลังบ้านหน่อยมาช่วยชุบหลังบ้านหน่อย
คิวคิวคิว
โง่โง่โง่ไอ้ควาย โง่
เยอะเลยมันตามคนเยอะเนี่ยมันมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยยิงให้
โง่ทั้งแก๊ง โง่
ไม่เพื่อนนอนอยู่เลย
มึงแพ้กูตลอดอ่ะ
พี่ตีเฟ้อเฟ้อ
ไม่มึงดันขึ้นมาดิบ้านบ้านเรามึงดันขึ้นมาบ้านเรา
ไอ้เหี้ยกูคบแม่งก็แพ้กูตลอดอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วชิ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 ว
มึงชุบดิมึงชุบ มึงชุบเพื่อนมึงดิ
มีปืนมาแล้วคุกของมือปืน
อะไรอะไร
อะไรอะไร
บูดีบูดีค่อยๆบู
ยันเลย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 
โง่ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมึงพูดจะเยอะ
โง่ทุกตัวแม่งโง่ทุกตัวไอ้เหี้ย โง่ทุกตัวไอ้ควายทุเรศไอ้เหี้ยไอ้แก๊งเสี่ยว
มื่นจังหวะไอ้เหี้ยมันวิ่งผ่าน
ผมไม่ยิงแล้วนะผมไม่ยิงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไปมันอย่างสว่าง
หาเฟ้อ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 
โง่มึงกับกูมันอีกเยอะ
วิ่งหนีไป
ไอ้สัตว์กูบอกเลยกูจะเยอะกูสาบานเลยไอ้เหี้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นตีนกูป่ะ ตีน ไอ้เหี้ยพอกูคบแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดไอ้เหี้ยมีให้เห็นไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ไหวไอ้ควายไอ้สัตว์
มาที่รถมาที่รถ
มาที่รถพอก่อนไอ้เหี้ย
เอารถเร็ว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 
ตอกไอ้เหี้ยควาย
เข้าเมือง
ย้อนตามไปนะย้อนตามไปนะย้อนตาม
โง่ทั้งแก๊งไอ้สัตว์
เอารถ
ควายสัตว์ไอ้กระจอก
มันกลางมันกลางวงใส่เราใช่ปะ
ระวังมันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว
ย้อนตามสุดไปเลยย้อนย้อนตามสุดไปเลย
เข้าเมืองเข้าเมือง
สุภัส
ไอ้มันมันไอ้ที่นี่มันาผูกรถดำเอาหน่อยไล่หน่อย
หน้
มัน อี พี นะมันเปิดไปยังมันเปิดไปแล้ว
โง่ทั้งแก๊งเลยเหี้ย
มัน
วนอยู่มันวนอยู่พี่ตีขวาขวา
มันเนี่ยไหนวะขวาไหนวะ นี่หรอไหนวะ
ตรงที่มันจอดรถอ่ะ
เฮ้ยใครชนเราอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
ใครวะไม่ใช่ไม่ใช่ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เพื่อน
มันมันมันหนีมันหนีเข้าบ้านมันมันหนีเข้าบ้านมันหมดแล้วปืนมัน
มันมีอยู่ตัวหนึ่งพี่ตี
ไอ้สี่ที่นั่งเนี่ย
เฮ้ยมึงเอามึงเอามึงมึงขยับศพออกมาไกลๆหน่อยห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยเอาห่างๆกันหน่อย เอาห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมันเปิด อี พี
เอาไม่นิด
ห่างหน่อย
ลุงลุงครับมันลุงครับมันมีศพที่ผมเอาเอาวิ่งไปกักด้วยอ่ะลุง แถวคุกอ่ะ
วิ่งได้เลยนะพี่มันมีคน
เร็วเหมือนกันนะพี่เอารถออกไปห่างๆกัน เอาไปห่าง
สุวัสดิ์สุวัสดิ์เอารถสุวัสดิ์เอารถออกมาน้องฝั่ง
ขยับไปเลยขยับไปเลย
เอาไปเห็นเห็นพี่บ้าน
ผมมันไปไว้ไหน
หยิบศพมาหยิบศพหยิบศพหยิบศพ
พี่มามามาฝั่งตรงหมอจอด
โง่ไอ้เหี้ยกากชิบหายตัวมึงไงเหี้ยปีออกคอนแก๊งเลยเหี้ย
เหลือเนี่ยไอ้เหี้ยศพไอ้ขยะเนี่ย
โง่ชิบหาย
ศพเหลือนะศพเหลือนะใครยังไม่ได้อุ้มมาเอาศพหน่อยเหลือสองศพ
ผมผมมีแล้วนะลุงผม
ใครได้เอาศพหมดดิ
ลุยเดี๋ยวพี่ไปรับนะลุย
เปิด อี พี ไม่ได้
อยู่อยู่ในนั้นแหละ
จ่ายกันยังจ่ายกันยัง
ยังครบยัง
ตัวเสื้อม่วงอีก
หารถหน่อยหารถหน่อยหารถหน่อย
ใครยังไม่ได้ศพมาศพ
หนึ่ง
เฮ้ย
เหลือสิเพราะว่าคนเรามัน
มึงแม่งแก๊งกระจอกชิบหายเลยมึงรู้ตัวปะแก๊งมึงโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
มาสองคน
มันเยอะกว่าใครอ่ะเมื่อกี้มามา
เห็นกูติดคิวแม่งเล่นชิวกันใหญ่นะเมื่อวานไอ้สัส
มาผมได้ไหม
เป็นใจหมดแล้วตำรวจ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปเป็นใจหมดแล้วเป็นใจหมดแล้ว
ไม้เดียวหมดโต๊ะไอ้สัตว์
เหลือศพนึง
ลุยลุยอยู่ไหนลุยมาแล้ว
พี่ผมโดนชน
ศพนึงอุ้ย
เฮ้ยปืนปืน
เฮ้ยเหลือศพนึง
รับหน่อยเฮียรถบัส
ลุยอยู่ไหนลุย
ศพนึง
จอดดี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 รับหน่อย
ชนอีกแล้ว
เฮ้ยรับลุงคนนึง
อยู่หน้ารถอยู่หน้า
เฮ้ยเหลือเหลือศพนึง
ขึ้นไม่ได้กูขึ้นโอ้เอ้ย
ผมมีแล้วครับ
ตำรวจตำรวจ
ห้าสองนะประมาณห้าสอง
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยระวังสไปซ์ไอ้ตำรวจ
เฮ้ยเหลือเหลือศพนึงไม่มีใครเอาเหรอ
เล่นเขาเล่นเขาหน่อย
ต่อยเลยต่อยเลย
โอเคพี่โอเค
ต่อยเลย
โอเคพี่